สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลุดมาหนึ่งครับหลุดมาหนึ่ง หัวเครื่อง ES-411 นะครับนานๆขายทีนะครับ เผื่อใครที่มองหานะพอดีว่า ลูกค้าประจำเราอ่ะเขาซื้อเครื่อง ใหญ่คัดใหญ่มือสองแล้วก็อยากได้หางใหม่นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องแยก เครื่องให้นะครับ ปกติไม่ค่อยแยกนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เป็นลูกค้าประจำเราก็เลยต้องแยกคราวนี้หัวจะว่างหนึ่งหัวนะครับตัวนี้คือ 3,500 บาทประกัน1 ปีเต็มรวมส่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะ ES-411 ของแท้มาเท่นลานดึงเบานะครับเบนซิน2จังหวะ40 cc เอาไปชนหางคลัตช์ใหญ่ที่บ้านได้เลยนะครับสิ่งที่ท่านจะได้ไปก็คือหัวอย่างเดียวนะสายคันเร่งก็ไปใช้อันเดิมเดี๋ยวใส่ลูกเร่งให้ เดี๋ยวใส่ลูกเร่งกับฝาปิดให้นะครับแล้วก็ กองเกินก็ครบนะครับตอนนี้ก็กำลังแยกอยู่ นี่ ลูกเร่งตัวนี้พี่ก็ได้ไปนะฝาปิดแต่สายไม่ได้นะครับกองอากาศก็ไปให้หมดนะครับนี่ประกัน1 ปีนะครับนานๆมาทีนึงนะครับไม่ค่อยได้แยกเลย ครับนี่ลานดึงเบานะครับ ลานดึงเบา ลองดูนะฮะของคุณภาพทน นี่ ของแท้ของแท้ๆ นะครับ จึ๊บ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 สวยนะ หลายท่านถามว่าคาบูรุ่นนี้ใช้ของอะไรก็ของแท้มาเทนเรานี่แหละครับ นะครับตัวนี้กับ เขาเรียกว่า spare part เนี่ยคนละเกรดกันนะ เดี๋ยวไหนๆก็นั่งเล่าแล้วนะครับก็คือ คาบูตัวเนี้ยจะให้รอบที่สูงกว่า spare part ทั่วไปนะครับ และที่สำคัญนะฮะ เสื้อสูบรุ่นนี้นะ ด้านในนี่เคลือบนิกาซิล คือนิกาซิลเนี่ย นิกาซิล อารมณ์คล้ายๆกับไดอาซิลของยามาฮ่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่า ไดอาซิลของยามาฮ่าเนี่ยเขาจะใช้ ไดอาซิลผสมอลูมิเนียมแล้วก็ ฉีดสร้างเป็นรูปกระบอกขึ้นมาเลยก็คือมันจะแข็งทั้งกระบอกเลย แต่ตัวES เราเนี่ยใช้นิกาซิลก็คือว่า เคลือบด้านในกระบอกสูบนะครับ ถ้า พี่ๆเป็นช่างนะสังเกตดีๆนะกระบอกสูบรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ถอดออกมาแล้วมันมีสีทองเหลื่อมๆทองอันนั้นคือชุบแข็งมาความแข็งแรงทนทานจะมีมากกว่า ถ้าเป็นสีขาวๆปกติคือขาวๆปกติ คือชุบทั่วไปนะครับก็มีอายุการใช้งานระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเคลือบทอง นิกาซิลเนี่ย ก็จะ แข็งแรงขึ้นนะครับอายุการใช้งานก็จะยาวขึ้นเป็น2เท่าของตัวปกตินะครับนิกาซิลนี่ก็เป็นเทคโนโลยีจากเยอรมนีนะครับที่มาเคลือบอยู่ด้านในนี้นะ ก็ลองไปแกะดูก็ได้ครับถ้าเกิดว่า ไม่มั่นใจนะแต่ติดตั้งให้ทุกตัวนะครับตัวนี้ ปกติเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่าให้ฟัง <laughs> วันนี้ถือโอกาสนั่งเล่าให้ฟังครับ ใครชื่นชอบนะของทนทาน มีหางอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็ไปชนได้เลยนะครับ 3,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บปลายทางเพิ่มให้ผม100 บาทไป 3,600 นะสวัสดีครับ